สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ชาวเน็ตขุดวีรกรรมเวียร์ ศุกลวัฒน์ สงสารเบลล่าราณี เป็นใครก็ต้องเลิก ประเด็นการเลิกลากันของอดีตคู่รักคนบันเทิงอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณี ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในโลกโซเชียลว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ต้องจบความสัมพันธ์ลง โดยชาวเน็ตบางส่วนพยายามหาสาเหตุว่าทำไมทั้งสองคนถึงไปกันต่อไม่ได้ แล้วหากไม่ใช่เพราะเรื่องมือที่สามจริงๆแล้วมันเป็นเพราะอะไร ซึ่งก็มีชาวเน็ตขุดวีรกรรมและลักษณะนิสัยส่วนตัวของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ โดยเรื่องนี้ได้ถูกเขียนในเว็บไซต์พันทิปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้ว ซึ่งไม่ได้มีแค่ความคิดเห็นเดียว แต่มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นในทำนองเดียวกันหลายคนอีกด้วย สำหรับความคิดเห็นดังกล่าวเขียนไว้ว่า ถึงแม้ว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์จะไม่เจ้าชู้ แต่ก็ไม่สามารถเลิกนิสัยเดิมๆของตัวเองได้ ทั้งการติดแอลกอฮอล์อย่างหนัก ต้องดื่มทุกวัน หรือแม้กระทั่งการสูบบุหรี่ที่จัดมาก และการเที่ยวกับเพื่อนๆ ทำเอาหลายคนอดสงสารฝ่ายหญิงไม่ได้ ถึงขั้นคิดว่าเป็นใครเจอแบบนี้ก็คงต้องเลิก โดยทีมงานคมชัดลึกบันเทิงออนไลน์ก็ได้ยินจากแหล่งข่าววงในมาเหมือนกันว่า เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เบลล่าราณีต้องอดทนมาตลอด แม้จะบอกให้เลิกกี่ครั้งก็ตามแต่ ฝ่ายชายก็มักจะบอกว่ามันเป็นนิสัยของผู้ชายจะให้เลิกได้ยังไง ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ